จะมาสลับกันแต่งหน้าให้กันและกันนะคะ
พี่จูนจะมีคิ้วก็วันนี้นะคะทุกคน โห นี่แค่ข้างเดียวนะเนี่ย
วันนี้นะคะก็หลังจากที่จูนไปเลื่อนอ่านคอมเมนต์นะจ๊ะ แล้วก็วันที่จูนไลฟ์สดใน TikTok นะ ชอบมีคนมาคอมเมนต์จังนะว่าทำไมพี่จูนไม่มีคิ้วทำไมคิ้วพี่มินดกจังแล้วตัดภาพมาที่พี่จูนไม่มีคิ้ว
บอกให้พี่จูนเขียนคิ้วอะไรแบบนี้นะคะเออ
น้อยใจ จะบอกว่าตั้งแต่เกิดมานะ คือชีวิตประจำวันนะ จูนไม่เขียนคิ้วนะคะ บอกเลยแล้วก็ไม่แต่งหน้าด้วย วันนี้นะคะ จูนก็เลยมี mission นะคะ กับพี่มินทำเป็นคอนเทนต์เลยละกันนะคะ ว่าจะมาสลับกันแต่งหน้าให้กันละกันนะคะ
วันนี้นะคะทุกคนรอดูพี่จูนมีคิ้วได้เลย พี่มินจะเป็นคนสรรสร้าง
สรรสร้าง
คิ้วพี่จูนให้
สรรสร้างก็มานะจ๊ะ
แม่พี่จูนไม่ให้คิ้วพี่จูนมาวันนี้นะคะ พี่มินคนนี้จะเป็นคนวาดคิ้วให้พี่จูนเอง
ก็นะคะสำหรับเราสองคนนะคะ ก็จะแบ่งเงินแบ่งเงินจำนวนหนึ่งนะคะ แบ่งคนละเท่าไหร่ดี
คนละคนละร้อยก็พอมั้ง
ร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่ะร้อยห้าสิบก็ได้
คนละคนละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวแบ่งกันคนละร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ไปซื้อเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างซื้อนะ ไม่บอกนะว่าแบบแต่ละคนจะซื้ออะไรนะคะ
ใช่ใช่
จูนตอนนี้จูนกำลังจะไปนะคะ แต่ก่อนที่จูนจะไปซื้อเครื่องสำอางจูนจะไปกินก่อนจูนหิว <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ที่เราจะไปซื้อของแล้วนะคะ เดี๋ยวจูนจะให้พี่มินลงไปก่อน เพราะว่าเราจะไม่ให้เห็นของกันและกันนะคะ ว่าซื้ออะไรมาบ้างโอเคเดี๋ยวให้พี่มินลงไปก่อนเดี๋ยวจูนรออยู่ในรถเพราะว่ามันอยู่แค่ตรงนี้นะคะ แป๊บเดียวไปซื้อแป๊บเดียวไป
อย่าหนีนะ
โอ้จะหนีไปไหนเราจะรออยู่ตรงนี้ นู่นพี่มินไปนู่นแล้วนะคะทุกคนไปนู่นแล้วไปแล้ว ก็นั่งรอต่อไปนะคะทุกคนเฮ้อเหงาเลยทีนี้ รู้เลยว่าชีวิตนี้ค่ะพี่มินไม่ได้นะคะ มาแล้วพี่มินมาแล้ว นี่อุ้ยคุยโทรศัพท์กับใครอะคุณคุยคุณคุยกับใครอะคุณคุยกับใคร
คุยกับแม่
แล้วคุณได้อะไรมาบอกไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่
<laughs> โอเค
ต่อไปถึงตาจูนแล้วนะคะไปซื้อเลย
แอ ร์รอตั้งนานเปิดแอร์เย็นมากเลยอยู่ในรถอ่ะ
ไม่ต้องพูด
โอเคนะคะ เดี๋ยวจูนลงไปซื้อของก่อนนะคะ
โดนทิ้งแล้ว โชคดีนะคะ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้จะมาตอนไหนเฮ้โห ถืออะไรมาเยอะแยะเลยนะ ซื้ออะไรมาเยอะแยะ ไหนบอกว่าใช้ตังค์คนละนิดเดียวไง
ทำไมล่ะ นี่เขาซื้อมาเขามีของเธอด้วยนะ
นี่ของเขาด้วยเหรอ
อันนี้ของเขา อันนี้ของเธอ แล้วส่วน เค เอฟ ซี เนี้ยเขาซื้อไปฝากคนที่บ้านด้วย อ่าเดี๋ยวเก็บก่อน
จริงเหรอ
เก็บก่อน
อุ้ยใจดีอ่ะ ดูเลยได้ไหมอ่ะ
ยังยังเก็บก่อนเก็บก่อน
ไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือของที่จูนซื้อมานะคะ
อันนี้ของมินค่ะ
มาเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่มินแต่งหน้าจูนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอดูนะคะ
ได้ได้
ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปล้างหน้าล้างตาก่อนละกันนะคะตื่นเต้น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 
พอแล้ว <laughs> จะเริ่มแต่งหน้าให้จูนเลยแล้วกันนะคะ ไม่รู้แต่งถูกแต่งผิดนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่รองพื้นเก็บผมหน่อยเก็บผมหน่อย ไม่มีที่คาดผมเลย มานะคะ เราก็จะมาเริ่มรองพื้นกันเลยนะ ซื้อมาแบบซองนะคะ เพราะว่าปกติมินจูนไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะ
ไม่ใช้เลยแหละชีวิตประจำวัน
ไม่ใช้เลย
แม้กระทั่งครีมยังไม่ใช้เลย <laughs> ยังขี้เกียจทาเลยครีมเอาสวยๆนะที่รักอย่าเขานึกก่อนว่าเขาจะให้หน้าเขาเหมือนดาราคนไหนโอเคปะ
เออ ได้ได้นึกนึกไว้เลย
เอา เอาใครดีนะ หลับตาปะเนี่ย
แล้วแต่เถอะ เอาที่บายใจ
อืม
โอ
เอาเอาหน้าเหมือนพี่ชมพู่อารยาได้ปะ
้ อ๋อ เดี๋ยวรอดูนะ
แก้มแดงๆแก้มแดงๆนิดหน่อยแบบฝาดแดงนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ หลับตาหน่อยค่ะ เออ เขาใช้ทากันยังไงวะเนี่ย <laughs> ฮึ
นี่ก็ใจสั่น
ถูให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้พูดอะไร
ถูให้หน่อยได้ไหมคะ
เป็นคนแต่งหน้าจะมาใช้คนนี้ถูหน้า
อืม มัน <laughs> ตอนนี้นะคะ
สักทีเหอะ
ทาหน้าเสร็จแล้วนะคะ เรามากันที่ต่อ
ทาหน้าอะไรหรือรองพื้นรองพื้น
รองพื้นไงทาหน้าไง
พูดทาหน้า
นี่นะคะดินสอเขียนคิ้ว พี่จูนจะมีคิ้วก็วันนี้นะคะทุกคน
เออ
โอ๊ย จะเขย่าทำไมเนาะ
บ้าแล้วมั้ง
เขียนยังไงนะคิ้วน่ะ
เออ
เออ รู้สึกถึงความสวยปะ
นึกถึงหน้าพี่ชมพู่ลอยมาแล้วหน้าพี่ชมพู่อารยานะคะลอยมาที่หน้าจูนแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้น
อืม โห นี่แค่ข้างเดียวนะเนี่ย
อืมอืม
เห็นเขาบอกว่าอยากสวยต้องอดทนเข้าใจไหม
อือฮึ
เรามากันที่นี่เลยนะคะ eye shadow นะ
อายแชโดว์คืออะไร
eye shadow eye นะคะ แปลว่าตานะคะ แปลว่ามันต้องใช้กับตาแน่ๆ
อือฮึ
เออ มีรู้มาแค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่จะทำให้น้องสวย
อืม
สวยแน่ๆทุกคน มันต้องสวยแน่ๆ มินเชื่อ ต่อมากันเลยนะคะ ลิปสติก ลิปสติกเป็นอะไรที่ต้องมี
จูนกับพี่มินนะคะแต่งหน้าเยอะที่สุดก็คือการทาปากนะคะก็คือจะมีจะมีลิปแบบเยอะมากๆแต่ว่าอย่างอื่นนะไม่มีเลยมา
ใช่แล้ว อุ้ยมันได้อยู่
สีสวยนะ
ไม่รู้
สวยนะ
สวย สวยจริงๆ
เออ
อยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยจริงๆนะคะ
เออ
มินไม่เคยคิดว่ามินมีฝีมือในการแต่งหน้าเท่านี้มาก่อนเลย
เออ
เออ จริงๆจริงๆ
เออ
ลืมไลท์ดั้งเลย
ใช้ดั้งด้วยเหรอ
อืม
แต่ดั้งเขาก็มีอยู่แล้วนะ
เออ
เขาไม่ใช่เธอเนาะเขาก็ลืม
โจร
หูน้ำลายกระเด็น
อือหือ
สวย
สวย แล้วคราวนี้ก็จะมาแก้มนะคะ
เอาแก้มแดงชมพูฝาดฝาด
เอาแบบเลือดฝาดออกเลย
สักทีเถอะ
อืม ได้ได้ได้
ถ้าเธอแต่งสวยเนี่ยเราจะมามาทำไอ้นี่เลยนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกเกอร์อะไรนะ
Beauty blogger
เออ beauty blogger นะคะถ้าพี่มินแต่งสวยนะจูนว่าจะมาทำรายการอะไรนะ beauty blogger นะคะให้พี่มินแต่งหน้าให้จูนเอาสวยๆแบบว่า
เอาครัวพี่มินให้รอดก่อน ตอนนี้
เอาแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะแต่งแต่งหน้าแบบลุคนู้นลุคนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แต่ก็ยังไม่ท้ายสุดมินจะมาติดขนตาให้จูน
อุ้ยมันเย็นๆน่ะ
ณเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ มินจะได้โชว์ผลงานของมินที่เสกสรรบนหน้าจูนให้ทุกคนได้ดูและก็ให้จูนได้เห็นหน้าอันสวยงามชมพู่บวกยาย่าด้วยนะคะ เทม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 
เด้อเธอแต่งหน้าอะไรให้เขาเนี่ยแล้วแสง
สวย
แสงเข้าอะไรขนาดนี้เธอแต่งหน้าอะไรให้เขาเนี่ย
สวยไหมคะ สวยไหมฝีมือของมินเองทุกคนแต่งหน้าให้แฟนครั้งแรกนะคะ เขาว่าสวยอ่ะ
โอ้ย แล้วตรงไหนพี่ชมพู่แล้วไหนพี่ยาย่า
นี่ไงมีมีคิ้วเหมือนพี่ชมพู่ มีขนตาเหมือนพี่ยาย่า
<laughs> โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
รวมกลายเป็นชมย่า
ต่อไปนะคะคุณผู้ชมจูนก็จะจูนก็จะมาแต่งหน้าให้พี่มินนะคะล้างหน้ามาหรือยัง
ไม่ต้องล้าง
จริงเหรอสิวขึ้นเยอะอย่ามาโทษนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่รองพื้นเลยนะจ๊ะก็เริ่มกันเหมือนของพี่มินเลยนะจ๊ะเป็นรองพื้นเนาะ
เอาเลย
เออเออเอาเข้าไปสิเอาเข้าไปสิเราก็จะทำการ ทาแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกรองพื้นไม่เป็นนะคะจูนก็จะแนะนำนะคะว่าให้เลือกรองพื้นรองพื้นรองพื้นที่ถูกกับ สีผิวของหน้าแฟนหรือเพื่อนของคุณนะคะคุณจะได้ มีใบหน้าที่สวยงามนะคะแล้วก็สว่างขึ้นนะต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนคิ้วนะคะจูนก็จะเขียนคิ้วให้พี่มินนะคะเดี๋ยวเกลี่ยรองพื้นดีๆก่อนนะคะเพราะว่าคิ้วของพี่มินส่วนปกติแล้วโดยรวมแล้วนะคะเป็นคนที่คิ้วดกอยู่แล้วนะคะจูนก็จะทำการเขียนคิ้วให้พี่มินนะคะความจริงคิ้วตัวเองยังไม่เคยเขียนเองเลยนะตอนนี้นะจ๊ะ เออ จะได้มาดูมิติการเขียนคิ้วใหม่นะคะ เออคิ้วไปแล้วหนึ่งข้าง เออ
ทำไมรู้สึกว่าทามายันหนังตาเลยเนี่ย
ไม่ได้ทายันหนังตาคิ้วเธอมันเข้ม
อ๋อ
คิ้วคิ้วเธอมันเข้มเธอจำได้ไหมว่าว่าคิ้วตัวเองอะว่าแบบว่าคิ้วตัวเองมันเข้มอะเข้าใจปะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการเขียนตานะคะ ทุกคนเดี๋ยวจูนจะเลือกขอหลับตาค่ะหลับตาเดี๋ยวจูนขอเลือกเศษ เฉดสีที่มันเข้ากับพี่มินมากๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่มินก็ เหมือนว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทาตาด้วยนะคะ เอาลิปสติกมาทานะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ คือจูนกับพี่มินนะคะ ก็ใช้ลิปสติกทารู้ว่าตัวเองมีฝีมือขนาดนี้นะ รู้อย่างนี้นะคะ จูนแต่งหน้าแล้ว แต่งหน้าแบบว่าไปนู่นไปนี่ทุกวันแล้วนะคะ ถ้ารู้ว่าตัวเองแบบเก่งขนาดนี้ ทำไมคุณถึงไม่พูดไม่จาคะคุณพิมพิชา คุณเป็นอะไร
กำลังจินตนาการหน้าแฟนจูนอยู่ไง
สำหรับใครนะคะที่อยากให้รีวิวเครื่องสำอางให้นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าจูนอะใช้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เริ่ม เริ่มใช้แล้วเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาปัดแก้มนะ ต่อไปปัดแก้มสักเล็กน้อย เออ ตอนนี้นะคะ จูนก็ได้ปัดแก้มที่มินอยู่
ลูกกระตา
อ๋อ
พิมพ์เข้ามาได้
ห่วงคุย ห่วงคุยไปหน่อยนะคะ เออ ก็ตอนนี้นะคะ ก็จะทำแก้มให้มันดูฝาดๆเนาะ อย่างที่จูนเคยบอกไปตอนแรกเนาะว่าจูนอยากได้แก้มที่มันฝาดๆเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทาปากนะคะเพื่อนๆ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวนะ ขนตามันบาง ขนตามันบางแป๊บนึง เออ สวยสวย ขนตานะคะ จูนก็ได้เลือกคัดสรรมาอย่างดีเนาะ แล้วบังเอิญพี่มินก็ซื้อขนตามาติดให้จูนเหมือนกันเนาะ โอเคเลยดีเลย จะได้ไม่น้อยหน้ากัน สรุปมันติดได้เลยไหม
ได้เลย
ได้เลย หลับตานะคะ หลับตา แป๊บนึงนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูก่อน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจูนแกะก่อน แกะไม่ได้สักทีเนี่ย ลืมตาขึ้นมาทำไม เขายังไม่เสร็จเลย เออ สวยงาม เสร็จแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ณ เวลาต่อจากนี้ไปนะคะ ทุกท่านทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะได้ชมฝีมือการแต่งหน้าของจูนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หันไปจ้ะ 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 แทน
โอ้อะไรอ่ะ มีคิ้วหรือภูเขา
เขาจะ เขาจะ เขาจะบรรยายนะว่าเขาแต่งหน้าเธอเขาอิงมาจากอะไร เขาอินจากเรื่องอะไรนะ เรื่องที่จูนอินนะคะ ก็คือพระอภัยมณีนะคะ ทุกคน นี่คิ้วเป็นไง บ่งบอกเลยไหม บ่งบอกเลยไหม ว่าเหมือนนางพันธุรัตน์มากๆนะคะ ผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะ โอเคนะคะทุกคนนี่ก็คือการเขาเรียกว่าไงนะผลงานนะคะของมินและก็จูนนะคะที่ได้แต่งหน้านะคะแล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์กันนะคะว่าจูนไม่มีคิ้วจูนไม่มีคิ้วจูนมีคิ้วแล้วจ้าดู เออเออเอาเข้าไปซีแล้วมีขนตาเลยนะ เออ เป็นไงเธอไปโชว์ขนตาเธอหน่อยเธอดูขนตาเธอด้วย
เฮ้ยทำไมมันแหว่งอ่ะ ทำไมขนตามินแหว่งคะทุกคน
เรา เราทำขาด เราดึงออก
โอ้โห
เราดึงออกไม่ได้โอเคนะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่คิดว่าพี่มินแต่งหน้าสวยกว่าให้พิมพ์มาว่าทีมพี่มินแต่ถ้า
มินว่ามินสวยกว่า
แต่ถ้าคิดว่าจูนแต่งหน้าสวยกว่าให้พิมพ์มาว่าทีมพี่จูนหรือทีมจูนนั่นเอง
ทีมมินทีมมินทีมมิน
ทีมจูนทีมจูนทีมจูน <laughs> เราว่าจูนเราว่าจูนชนะแน่นอนนะคะ
เราว่ามินชนะดู
เพราะว่าเพราะว่าจูนกับพี่มินเดิมพันกันไว้แต่ไม่บอกทุกคนนะว่าเดิมพันว่าอะไรแต่ให้ทุกคนพิมพ์มาว่าทีมใครนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ไปออกงานก่อนนะคะวันนี้ก็ไปออกงานก่อนนะแต่งหน้าแบบนี้นะคะ <laughs> ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหม <laughs> ใช่ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่วงแกะกล่องนะคะทุกคนโอ้โหตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับจูนนะคะแล้วก็พี่มินนะคะวันนี้นะคะมีคนส่งของมาให้นะคะโอ้เส้นเลือดเส้นขึ้นเลยอะ <laughs> เส้นขึ้นเลยอะมีคนส่งของมาให้นะคะนี่มาจากอยุธยานะคะเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะคะว่าคืออะไรพี่มินแกะแกะเลยแกะเลย โอ้แกะเลยแกะออกมา เฮ้ยอะไรอะแต่ว่ามีจดหมายนะคะมีจดหมายพี่น้ำนะคะของชิ้นนี้นะจ๊ะมาจากพี่น้ำนะคะ นี่
คืออะไรคะ
<coughs> น้ำหอม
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 แล้วคือเยอะมาก
เยอะมาก เป็นเป็นสิบสิบกล่องเลยเนี่ยเต็มเลยนะคะเต็มเลยขอบคุณมากๆนะคะพี่น้ำที่ส่งของมาให้มินจูนใช้นะคะจะบอกนะคะว่ามินจูนใช้อยู่แล้วนะคะปกติก็ชอบใช้น้ำหอมอยู่แล้วแล้วก็
เยอะมาก
กลิ่นแบบออกเลยอะยังไม่ทันฉีดเลยกลิ่นออกเลยอะ
เออ
อุ้ย
เฮ้ยหอม
น้ำหอม อันนี้ของเขา
ของเขา
อันนี้ของเขาเถอะ
เขาฉีดก่อนอันนี้หอมมาก
ของเขาของเขาของเขาไม่ต้องแย่งกันนะคะพี่น้ำส่งมาให้เยอะมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ